สวัสดีนักลงทุนครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นนะครับตอนนี้เรามีบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินให้นักลงทุนได้เข้าใช้แล้วนะครับผมใครสนใจแอดไลน์ดีตัวใหม่ของเรามานะชื่อว่า JJ Gold Signal ครับผมเป็นภาษาอังกฤษผมเขียนไว้ให้ด้านล่างแล้ว VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจโปรโมชั่นดีๆรายละเอียดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ We Trade in Trust We Trade ครับนักลงทุนกับโบรกเกอร์ที่ฟรีค่า Swap ทองคำแล้วก็ Silver ทุกประเภทบัญชีเลยค่า spread ถูกมากด้วยจากอังกฤษใครสนใจเรียนเชิญ FX Pro Trade และกระโปครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade และกระโป Forex for you ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีเลย50 US ดอลลาร์ XM ครับผมโปรโมชั่นโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด500เหรียญภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับยังไงนักลงทุนต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยใครก็ตามที่เป็นเทรดเดอร์น้ำมันเขาก็ยังคงจดๆจ้องๆกันเกี่ยวกับประเด็นข้อตกลงอิหร่านนะครับล่าสุดแล้วทางด้านของโกลด์แมนแซคได้ออกมาคาดการณ์ว่าอิหร่านเนี่ยยังไม่บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับชาติมหาอำนาจเร็วๆนี้หรอกคุณ ทีมนักวิเคราะห์ของโกลด์แมนแซคซึ่งรวมไปถึงนายคอลัมบรูชคาดการณ์ว่าการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านสหภาพยุโรปและสหรัฐจะยังไม่บรรลุผลในระยะใกล้นี้และต่อให้ทุกฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ก็เชื่อว่าน้ำมันจากอิหร่านจะยังไม่สามารถไหลเข้าสู่ตลาดได้จนกว่าจะถึงปีหน้าครับ เราจะคงมองว่าอิหร่านจะยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับชาติตะวันตกได้ในระยะใกล้นี้เนื่องจากต่างฝ่ายต่างคุมเชิงเพื่อผลประโยชน์ของตนแต่ต่อให้ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ก็คาดว่าอิหร่านจะยังไม่สามารถกลับมาส่งออกน้ำมันในตลาดได้จนกว่าจะถึงต้นปี 2566 ทีมนักวิเคราะห์ของโกลด์แมนแซคได้กล่าวเอาไว้นะครับราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวร่วงลงอย่างหนักนะฮะในช่วงหลายวันที่ผ่านมาท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านมีแนวโน้มปรับฟื้นตัวนะครับซึ่งอาจจะปูทางให้อิหร่านกลับมาส่งออกน้ำมันทางด้านของนะครับอิหร่านเนี่ยทางธนาคาร Commonwealth Bank ก็ออกมาคาดการณ์เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมีระยะเวลาแบบเต็มที่จริงๆเนี่ยอิหร่านก็อาจจะส่งออกน้ำมันได้มากถึง 1-1.5 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับภายในระยะเวลาประมาณ 6 เดือนได้เลยทีเดียวครับนี่เป็นข่าวที่ต้องจับตาถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรายงานให้กับนักลงทุนทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นการเก็บตกข่าวเศรษฐกิจนะครับนักลงทุนครับอดีตผู้นำ IEA เผยประชาชนญี่ปุ่นเกินครึ่งสนับสนุนการใช้พลังงานนิวเคลียร์อีกครั้งนายโนบุโอะ ทานากะอดีตกรรมการบริหารสำนักงานพลังงานสากลหรือว่า IEA เปิดเผยว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นสนับสนุนให้กลับมาใช้พลังงานนิวเคลียร์อีกครั้งมากกว่า 60% เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัตินิวเคลียร์ขึ้นที่โรงงานไฟฟ้าฟุกุชิมะไดอิจิในปี 2554 เนื่องจากมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดปัญหาขาดแคลนพลังงานแล้วก็สภาพอากาศที่หนาวจัดในฤดูหนาว ขณะนี้ชาวญี่ปุ่นสนับสนุนให้กลับมาใช้พลังงานนิวเคลียร์อีกมากกว่า 60% โดยเป็นครั้งแรกที่เสียงสนับสนุนเกินกว่า 50% นับตั้งแต่เกิดภัยพิบัติขึ้น นายทารากะซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นประธานการประชุมนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาโลกร้อนได้กล่าวในการประชุม Global Super Trends ประจำปี 2565 นี้ครับทุกท่านจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าข่าวตัวนี้ ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองในอนาคตครับเพราะอาจจะกระทบกับราคาพลังงานก็เป็นได้เหมือนกันอะไรก็ตามที่เข้ามาทดแทนก็จะไม่ได้เป็นผลดีกับราคาพลังงานของเราเท่าไหร่ครับนักลงทุนก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับทีนี้ต่อมาครับทุกท่าน เศรษฐกิจของยูโรโซนขยายตัวลดลงจากการประเมินเบื้องต้นในไตรมาสที่ 2 ปี 65 สำนักงานสถิติยุโรปหรือว่ายูโรสแตทมีการเปิดเผยในวันนี้นะครับว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 2 ประจำปี 65 ของยูโรโซนนั้นชะลอตัวลดลงเล็กน้อยจากการประมาณการก่อนหน้านี้แต่ยังคงอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งรายงานดังกล่าวระบุว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะครับของยูโรโซนซึ่งประกอบไปด้วย 19 ประเทศที่ใช้สกุลเงินยูโรร่วมกันปรับตัวขึ้น 0.6% ในไตรมาสที่ 2 เมื่อเทียบแบบรายไตรมาสและก็ปรับขึ้น 3.9% เมื่อเทียบแบบรายปีขณะที่ก่อนหน้านี้ครับ Eurostat เนี่ยประมาณการว่า GDP ของยูโรโซนนั้นจะขยายตัว 0.7% เมื่อเทียบรายไตรมาสและก็ 4% เมื่อเทียบแบบรายปีนอกจากนี้การจ้างงานในยูโรโซนปรับตัวขึ้น 0.3% ในไตรมาส 2 เมื่อเทียบรายไตรมาสและก็ปรับตัวขึ้น 2.4% เมื่อเทียบแบบรายปีครับทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าเศรษฐกิจของยูโรโซนนั้นอาจจะขยายตัวเช่นนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ปัญหาเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นและภาวะติดขัดด้านห่วงโซ่อุปทานจะส่งผลให้เกิดภาวะถดถอยเล็กน้อยตลอดช่วง 12 เดือนข้างหน้านี้ครับสำหรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 2 นี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นผลมาจากความแข็งแกร่งของอิตาลีและก็สเปนซึ่งเศรษฐกิจขยายตัว 1% และ 1.1% ตามลำดับเมื่อเทียบแบบรายไตรมาสแม้ว่าจะเกิดภาวะซบเซาในเยอรมนีซึ่งเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในยูโรโซนครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่เข้ามาสร้างแรงกดดันให้กับยูโรโซนนะครับนักลงทุนครับในวันนี้แล้วก็สร้างแรงสนับสนุนให้กับตัวของดอลลาร์ด้วย